AI Zonepang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะพาพี่ๆมาดูวิธีดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอจากระบบ AI Zonepang ในมือถือกันนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะต้องการนำคลิปที่เรา gen ออกมาจากตัวระบบ AI Zonepang นะคะ ไปลงแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เช่น TikTok YouTube ไอ จี หรือว่า Facebook นะคะ ตรงนี้พี่ๆสามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ที่หน้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีดาวน์โหลดกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบ AI Zonepang แบบนี้แล้วนะคะ ให้พี่ๆนะคะเลือกไปที่ขีดสามขีดนะคะ ด้านบนทางซ้ายมือตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาจะมีแถบทางด้านซ้ายมือขึ้นมาให้แบบนี้ค่ะ และให้เรานะคะเลือกไปที่คอลเลกชันของฉันนะคะ เป็นเมนูที่สองตรงนี้นะคะ พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ เขาก็จะมีคอนเทนต์นะคะวิดีโอต่างๆนะคะ ที่เราได้ทำการ gen ในระบบ AI Zonepang ขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะ ต้องการที่จะเลือกหมวดหมู่ในการดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่สำหรับการสร้างเพลงนะคะ หรือว่าสร้างวิดีโอนะคะ สร้างวิดีโอสินค้าต่างๆ พี่ๆสามารถเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะหนูก็จะเลือกไปที่หมวดหมู่สร้างวิดีโอสินค้านะคะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อพี่ๆนะคะ เลื่อนหาคลิปที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่ๆนะคะ กดเข้าไปในคลิปนั้นค่ะ เขาก็จะมีวิดีโอขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นวิดีโอที่เราได้ทำการสร้างในตัวระบบ AI Zonepang ค่ะ ให้พี่ๆนะคะ เลื่อนลงไปด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะมีปุ่มดาวน์โหลดขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะเป็นปุ่มนี้เลย พี่ๆสามารถคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ หากว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ใช้มือถือนะคะ เป็นแบบ Android ถ้าเรากดที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ วิดีโอเขาจะเข้ามายังแกลเลอรี่ของเราเลยนะคะ พี่ๆก็สามารถเข้าไปดูในแกลเลอรี่ในโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ใช้ iOS นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอนะคะ ลงในเครื่องกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดแบบนี้เลยนะคะ เขาจะมีตัวหนังสือขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่าถามเราอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าต้องการที่จะดาวน์โหลดวิดีโอนี้ใช่หรือไม่นะคะ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะคะ จะอยู่ทางปุ่มขวามือค่ะ พอเราคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัววิดีโอที่เราดาวน์โหลดมานะคะ มันก็จะมาอยู่ทางด้านซ้ายมือล่างตรงนี้เลยนะคะ ตรงช่อง ยู อาร์ แอล ค่ะ ให้พี่ๆนะคะ คลิกเข้าไปที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะคะ เขาจะมีตัวเลือกขึ้นมาให้แบบนี้ค่ะ ให้เรานะคะเลือกไปที่ดาวน์โหลดค่ะ จะอยู่เมนูที่สามตรงนี้เลยนะคะ พอเราเลือกไปที่เมนูดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีคลิปเราขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้พี่ๆนะคะ กดที่รูปแว่นขยายด้านหลังคลิปที่เราต้องการนะคะ แบบนี้ค่ะ เขาจะพาเราเข้ามายังไฟล์ในเครื่องของเรานะคะ นี่นะคะ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะคะ ก็จะอยู่ไฟล์นี้เลยนะคะ พอมาหน้านี้แล้วนะคะ ให้พี่ๆนะคะ กดค้างที่ตัววิดีโอของเราค่ะ และมันจะมีคำว่าแชร์นะคะ อยู่ทางขวามือตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย ให้พี่ๆกดที่คำว่าแชร์ตรงนี้นะคะ พอเรากดแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราสังเกตที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะคะ มันจะมี ตัวเลือก Copy นะคะ Save วิดีโอต่างๆนะคะ ให้พี่ๆนะคะ เลือกไปที่ปุ่ม Save วิดีโอนะคะ หรือว่าเป็นในรูปแบบภาษาไทยก็คือบันทึกวิดีโอนะคะ เราก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ พอเรากดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัววิดีโอของเรานะคะ ก็จะเข้ามายังคลังรูปภาพในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆก็สามารถเข้าไปดูในคลังได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมานะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ ใช้งานผ่าน Google Chrome นะคะ วิธีการเซฟนะคะจะต่างกันกับตัว Safari นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่ๆกดดาวน์โหลดตรงนี้แล้วนะคะ เขาจะขึ้นเป็นไฟล์ขึ้นมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะกดที่ปุ่มเซฟหรือว่าปุ่มบันทึกนะคะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ข้างๆปุ่มกากบาทเลยนะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ว่าเราต้องการที่จะเซฟวิดีโอตัวนี้นะคะ เอาไว้ในไหน เอาไว้ในไฟล์หรือว่าเอาไว้ใน Drive นะคะ ตรงนี้หนูก็จะแนะนำให้พี่ๆนะคะ เลือกไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็กดที่ปุ่มเซฟด้านล่างตรงนี้อีกรอบหนึ่งได้เลยนะคะ ตัววิดีโอของเรานะคะ ก็จะเซฟลงไฟล์เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่าตัวดาวน์โหลดนะคะ เขาจะดาวน์โหลดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นว่าดาวน์โหลด complete หรือว่าดาวน์โหลดสำเร็จตรงนี้นะคะ และปุ่มเซฟตรงนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Open นะคะ หรือว่าปุ่มเปิดนั่นเอง ให้เรานะคะ คลิกไปที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ พอเราคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่ๆเลือกไปที่ปุ่ม Open in Download นะคะ ปุ่มแรกด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นในรูปแบบภาษาไทยนะคะ ก็คือเปิดในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ เขาก็จะขึ้นเป็นไฟล์มาให้เราแบบนี้นะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าไฟล์แบบนี้เลยค่ะ วิธีการเซฟไฟล์นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็คลิกค้างที่ไฟล์นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ หลังจากนั้นก็สามารถเซฟวิดีโอได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ๆก็สามารถนำวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ไปอัปโหลดในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่พี่ๆต้องการได้เลยนะคะ อันนี้หนูก็จะยกตัวอย่างเป็น TikTok แบบนี้นะคะ เราก็อัปโหลดวิดีโอนะคะ ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่คนไหนที่ทำ Affiliate นะคะ ก็สามารถนำวิดีโอสินค้าต่างๆนะคะ ไปปักตะกร้าได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ เป็นสายยิง ad แล้วเราอยากจะทำคอนเทนต์นะคะ ด้วยการให้ เอ ไอ เนี่ยเจนวิดีโอสินค้าของเราขึ้นมา แล้วเอาไปลงเพจ เอาไปยิง ad ต่างๆนะคะ ก็สามารถนำวิดีโอตรงเนี้ยไปทำการตลาดต่อยอดในอนาคตได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอจากระบบ AI Zonepang ในมือถือนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ